สวัสดีครับ จากร้าน AJ Solar Cell อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับผม วันนี้พามารีวิวเจ้าตัวโคมไฟถนนนะครับ หรือ Street Light นะครับ ตัวนี้เป็นกำลังวัตต์นี่อยู่ที่ สามร้อย วัตต์นะครับ ยี่ห้อ Solar Light กันน้ำ ไอ พี หกสิบห้า นะครับ ตัวนี้ประกอบให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบไปด้วยแผงและชุดโคมชุดขาตั้ง ที่สามารถยึดติดกับเสาหรือผนังได้นะครับ โดยเขาจะมีแถมตัวพุกเหล็กนะครับ อุปกรณ์นะครับ มีพุกเหล็กยึดติดกับผนังหรือจะยึดติดกับเสาก็จะมีตัวรัดเสานะครับ พร้อมกับน็อตมาให้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับรีโมทนะครับ ทีนี้จุดเด่นของตัวนี้นะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือมีไฟถึงสามสีนะครับ สังเกตดูหลอดนะครับ ดูหลอด อ่า มันก็จะมีสีส้มและสีขาวเว้นสลับกันไปนะครับ ผมจะลองดู ลองเปิด ตอนนี้ต่อสายแผงเข้าแล้วนะครับ ระบบก็ทำการชาร์จนะครับ ผมลองเปิด อ่า เริ่มจากสีขาวก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ Daylight นะครับ สังเกตหลอดมันจะติดเว้นหลอดนะครับ สลับมาสีส้มนะครับ อ่า ติดเว้นหลอด หรือถ้าอยากให้มันติดทั้งสองหลอดนี่เขาเรียกคูไว้นะครับ และยังสามารถหรี่แสงได้นะครับ หรี่แสงได้ เรียกว่าสว่างมากๆนะครับ เรียกว่าสว่างมากๆ การหรี่การลดแสงเนี่ย มีสิบระดับนะครับ สูงสุดไปจนถึงหาต่ำสุดนะครับ สิบระดับนะครับ สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้หากแบตเสื่อมสภาพนะครับ ตัวนี้ทางบริษัทเคลมว่าแบตเตอรี่เนี่ยมีอายุการใช้งานยาวนานราวๆห้าปีเลยนะครับ เป็นแบตลิเธียมนะครับ ลิเธียมไอออน ภายในประมาณ สี่หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะมีสกรู สกรูยึดอยู่สี่มุมนะครับ สามารถถอดแล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่ภายใน แบตเตอรี่ก็จะอยู่ภายในบริเวณนี้นะครับ ไอ พี หกสิบห้า คือระดับของการกันน้ำนะครับ สามารถติดกลางแจ้งได้นะครับ น้ำไม่เข้านะครับ ก็ประกอบชุดแผงโซลาร์เซลล์ให้เรียบร้อยนะครับ คุณสมบัติเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ หรือวิธีการเลือกซื้อแล้วกันนะครับ สำหรับโคมไฟถนน อ่าหนึ่งเลยนะครับ ควรจะแยกแผงอิสระออกจากด้านหลังตรงนี้ครับ ด้านหลังของตัวโคมนะครับ เพราะจะทำให้ยืดหยุ่นนะครับ สามารถหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพื่อรับแสง เรียกว่าอิสระกว่านะครับ กับรุ่นที่ติดมาด้านหลัง ถ้าติดมาด้านหลังเนี่ยเราต้องติดตั้ง หันให้ถูกทิศทางแดดว่างั้นครับ แต่อย่างเงี้ยมันหันไปทางไหนก็ได้ครับ แผงแล้วก็หันไปรับแสงนะครับ และตัว body นี่เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ รวมทั้ง ตรงนี้ครับสำคัญตรงบริเวณคอยึดของโคมเนี่ยครับ ควรที่จะเป็นโลหะนะครับ ควรที่เป็นโลหะเพื่อความแข็งแรง พอใช้นานไปก็จะไม่เกิดการกรอบการแตกนะครับ แล้วก็หล่นร่วงลงมานะครับ ถ้าเป็นรุ่นราคาถูกๆนะครับ ก็จะใช้ไปสักระยะก็จะหล่นร่วงแตกลงมานะครับ แต่นี่เป็นโลหะนะครับ แข็งแรง นะครับ ตัวหลอดมีอายุการใช้งานถึง ห้าหมื่น ชั่วโมงนะครับ เรียกว่าแบตเตอรี่ เสื่อมสภาพแล้วก็เปลี่ยนแค่แบตครับ ไม่ได้ไปเปลี่ยนที่ตัวหลอดนะครับ และอีกอย่างนะครับ ในใน YouTube นะเวลารีวิวนะครับ ส่วนใหญ่ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ก็คือลักษณะถามราคานั่นแหละครับว่าเอ๊ะทำไมไม่ลงราคาไม่แจ้งราคานะครับ ผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่า ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของ YouTube เนี่ยเขาจะลงรายละเอียดไว้ อ่าคุณก็คลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับ ตรงด้านล่าง เช่นมันก็จะมีลิงก์ ส่งไปหา อ่าเช่น ซื้อของออนไลน์อย่างเงี้ยครับ อ่า พอพอเราคลิกลิงก์ไปที่ซื้อของออนไลน์มันก็จะบอกสเปคทั้งหมดพร้อมกับทั้งราคานะครับ เพราะเวลาการรีวิวเนี่ย เราไม่สามารถบอกราคาได้นะครับ สมมุติณวันนี้ราคาอ่า หนึ่งพัน บาทสมมุตินะครับ แต่เวลาผ่านไปอีก สองปี ห้าปี อย่างเงี้ยครับ ราคามันเปลี่ยนแปลงเราไปแก้ในวิดีโอไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีลิงก์ ที่กดแล้วคลิกเข้าไป มันก็จะลิงก์ไปหาออนไลน์นะครับ ซึ่งตรงนั้นมันจะมีการอัปเดตราคาเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูด้านล่างนะครับ อันนี้ไม่ว่ากัน คือสำหรับคนบางคนเขาดู YouTube อ่าก็ดูเฉยๆอะครับ แต่ไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตด้านล่าง มันจะมีรายละเอียดของสินค้าอยู่นะครับ รายละเอียดสเปคนะครับ หรือคลิกเข้าไปตรงออนไลน์นั่นแหละครับ ลงไว้หมดแล้วครับ ราคาณปัจจุบันเท่าไหร่นะครับ อ่า นี่ครับ โอเคในจุดเด่น มีเยอะครับ ตัวนี้ผมเรียกว่า ให้มา ตอบโจทย์นะครับ สามสีนะครับ สามสี เทสแสงให้ดูอีกทีหนึ่งอ่าดูที่ตัวรีโมทครับ รีโมทชุดควบคุม นะครับ โดยปกติแล้วเรา ก็จะเปิดแค่ on นะครับ แล้วก็กด auto นะครับ เปิด on หนึ่งครั้ง นะครับ จากนั้นเราก็เลือกสี ต้องการขาวส้ม หรือสี คูไว้นะครับอ่า แล้วก็เร่งระดับแสง นะครับ เร่งระดับแสงได้นะครับแล้วก็กด auto ไว้ อ่า auto ก็หมายถึงว่าในเวลากลางวันมันก็จะดับอัตโนมัติพร้อมกับชาร์จ นะครับมีไฟสถานะบอกว่าตอนนี้กำลังชาร์จไฟนะครับ สามารถเปิดในตอนกลางวันก็ได้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับหรือ ไลน์ หรือ Facebook นะครับหรือคลิกเข้าไปชม การสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้นะครับในนั้นจะบอกทั้งสเปคนะครับ บอกสเปคบอกรายละเอียดนะครับ อันนี้คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับว่าจำนวนหลอด แอล อี ดี มีกี่หลอดนะครับ แอล อี ดี เป็น แอล อี ดี รุ่นใหม่นะครับ เอส เอ็ม ดี คุณสมบัติของ เอส เอ็ม ดี ก็คือให้แสงสว่างเพิ่มขึ้น มากกว่า หลอด แอล อี ดี ทั่วไปนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองก็คือ ความร้อนต่ำนะครับ ให้พลังงานเยอะความร้อนต่ำอายุการใช้งานยาวนานความนะครับ ให้แสงสว่างที่มากกว่านะครับ โอเค น่าจะครบถ้วนครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ